Mind&Nat
ว้าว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 หอคอยที่บันนี่สร้างนี่มันสูงจริงๆเลยโยว้าวเดินยังเหนื่อยเลย
โอ้
โอ้ยเสียนิดนึงไม่มีราวบันไดโอ้ยแต่ว่าในที่สุดบันนี่ก็ขึ้นมาข้างบนได้แล้วเย
โอ้้สูงมากเลยนะ
สูงมากเลยชายเกิลทุกอย่างทำด้วยเหล็กโอ้โหไม่มีทางที่มันจะพังลงไปได้แน่นอนเลย
โอ้โห ไหนฉันขอขึ้นไปดูบ้างสิ
ขึ้นมาเลยชายเกิลแตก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 ้แตกแตกเห็นไหมแตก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 
โอ เจอกันข้างบนเลยนะบันนี่
ย่าชายเกิลอยู่ไหนแล้วโอ้ชายเกิลขึ้นจะถึงแล้วเนี่ยเย่เย่บันนี่รอตรงนี้บันนี่รอตรงนี้มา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 แตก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 โอ้มันเห็นวิวรอบ360
อ้าว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
องศาไปเลยชายเกิล
ว้าวดีมากเลยนะ
สุดยอดมากเลย ใช่แล้วเอ๊ะเหมือนฉันเห็นชายเกิลข้างล่างอีกคนหนึ่งนะเอ๊ะ
ฉันขึ้นมาแล้วนี่นาบันนี่จะมีฉันข้างล่างอีกได้ยังไงล่ะ
เอ๊ะ ก็นั่นน่ะสิชายเกิลขึ้นมาแล้วแล้ว อะไรอยู่ข้างล่างอะนะ
เธอเห็นตรงไหน
ฉันเห็นแถวนี้แล้วชายเกิลเธอเห็นเปล่า
โอ้ฉันเห็นแดงๆเอ๊ะ
แดงๆ โอ้ชายเกิล หอคอยเราโดนโจมตีโดนโจมตีว้าย
เฮ้ย เฮ้ยว้ายฉันเห็นแล
บัด้ดี้เกือบหล่นชายเกิลโชคดีนะที่บัดดี้อยู่ตรงนี้ชายเกิลดูสิว้า
ว ว้ายตอนนี้เธอหล่นแล้วนะ
ลางไม่ดีอีกแล้ว
ว้าย ก็ว่าใช่ก็
ชายเกิลเธอต้องแอบไว้แอบไว้ แอบไว้อย่าขยับโว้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 มันกระโดดชายเกิลตัวนี้มาจากไหนชายเกิลไม่ได้รับเชิญนี่
ชายเกิลนี้ไม่ได้รับเชิญว่าแต่ชายเกิลจะรอดไหมเนี่ย
โว้ว ชายเกิลอดทนไว้อดทนไว้เธอเห็นมันบ้างหรือเปล่าว้าวดูสิมันกระโดดใหญ่เลยว้าบัดดี้โดนเลยอีกแล้วว้ายบัดดี้ต้องรีบหนีหนีหนีเฮ้ยมันหายไปแล้วชายเกิลลงมาได้แล้ว
ว้ายร่างเธอกระเด็น มันหายไปแล้วจริงเหรอ
ใช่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 โอ้ย ว้าชายเกิลฉันรับเธอรับไม่ทันนะ
โอ้ย
โอ้โหนี่ขนาดเป็นเหล็กนะเนี่ยพังหมดเลยชายเกิลดูสิ
โอ้ยแต่อย่างน้อยชายเกิลก็รอดอยู่นะบันนี่
จริงด้วยหอคอยที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่นะฉันว่าแต่ว่าฉันดันไปอยู่ตรงที่ที่มันไม่ควรอยู่นะสิชายเกิลเอ๊ะแล้วชายเกิลคนไหนคนจริงเนี่ย
บันนี่ ฉันมีความคิดว่าอ้าว
ว้ายฉันรู้แล้วตัวไหนตัวจริง ชายเกิลตัวที่ล้มน่ะตัวจริงแน่นอนว้าว
บันนี่เธอมาดูสิ
โอ้ชายเกิลเธอสร้างเองเหรอเนี่ย
ใช่ รอบนี้ฉันได้ไอเดียมาจากบ้านเธอนะเพราะฉันเห็นว่าบ้านเธอเป็นเหล็กแล้วมันแข็งแรงแล้วก็สูงแต่ว่าอันเนี้ยฉันสร้างขึ้นมาใหม่ดูสิมีธงชาติด้วยแต่ว่าธงชาติประเทศอะไรนะ
ว้า ว ประเทศอเมริกา
แล้วรอบนี้นะไม่ได้มีแค่ตัวบ้านอย่างเดียวฉันสร้างกำแพงไว้ด้วยนี่เป็นทางเข้าทางออกของเรา
แต่ถ้าเกิดคนอื่นรู้คนอื่นก็เข้าได้นะสิ
ถ้าคนอื่นรู้ก็เข้าได้อะสิใช่เลย
ฉันก็ แต่ทางนี้เข้าไม่ได้นะ ทางเนี้ย
<laughs>
ทางนี้ชายก็ทางนี้เข้าไม่ได้ชายก็เธอเห็นฉันบ้างหรือเปล่าเธอเห็นฉันอยู่ในสายตาบ้างหรือเปล่าชายก็ทางนี้ก็เข้าไม่ได้เนี่ย
ฉันไม่เห็น บ้านฉันมันแข็งแรงเพราะว่ามีรั้วด้วยนี่แหละ
จริงเปล่าชายก็ไหนลองเคาะดูซิเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บอ้าวรั้วพังแล้วนี้
อะ เธออย่าไปทำมันแรงสิ
โอเค ว่าแต่หอคอยนี่เหมือนเธอสร้างเหมือนฉันเลยนะชายเกิลนี่เธอมันเลียนแบบเธอมันก๊อปปี้
มันมีความต่างอยู่นิดหน่อย
ตรงไหนมันไม่นิดเลยนะเนี่ยรั้วก็เหมือนกันเนี่ยดูสิ
เห็นไหมบันนี่ของฉันรอบเนี้ยมีนี่ด้วยนะที่จับน่ะ
มีนี่เหรอชายเกิลโอ้โหให้ตายเถอะเธอนี่ไปกู้บ้านกู้ธนาคารเพื่อมาสร้างบ้านเลยเหรอ
มีราวบันไดไงแล้วแถมตรงนี้นะก็มีที่ให้อยู่ด้วยดูสิ
อ๋อราวบันไดโอเค โอ้เป็นเหล็กด้วย ว้าวนี่มันชั้นลอย
ใช
โว้แล้วมัน่จะกันได้เหรอเมื่อกี้เหมือนฉันเห็นเจ้าอะไรนะชายเกิลผู้คุมนี่
โอ้ยรอบนี้มีทั้งกำแพงมีทั้งราวบันไดครบครันขนาดนี้ฉันว่าอยู่ได้แน่นอน
โว้ฉันก็ว่าอยู่ได้นะฉันก็ดูข้างบนสิโหมีห้องนอนด้วยแต่ว่าไม่มีที่นอนแฮะอุ้ยมีฮีสเตอร์ด้วยว้าววิทยุก็มีตู้เย็นก็มีเราอยู่บนนี้ได้ยาวๆเลยแหละ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องเลยบันนี่
ชายเกิลมีระบบป้องกันภัยอะไรอีกเพิ่มเติมไหมเนี่ย
ฉันก็มีแค่กล้องวงจรปิดอะนะเอาไว้สอดส่องน่ะ
ก็วงจรปิดเหรอเอ๊ะเหมือนฉันจะเห็นตัวอะไรไม่รู้มาแล้วชายเกิลข้างล่างน่ะ
เว้
มันมาแล้ว
ยมันมาแล้ว
ว้าว
ว้ายกำแพงของฉัน
กำแพงเธอพัง
กำแพงฉัน
ว้า วว้าว
เออ <laughs> มันกระโดดไม่ถึง
เฮ้ยแต่เจ๋งดีแฮะชายเกิล มันกระโดดไม่ถึงวาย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 เจ้าชายเกิลในร่างของผู้คุมเธอจัดการฉันไม่ได้โอ้กำแพงชายเกิลเธอกำแพงมันพังง่ายเหลือเกิน
<laughs> โอ้ เออ
โอ้แต่ว่าตึกนี่คงทนถาวรทนทานมากเลยดูสิว้าว
ใช่ใช่ใช่ดูสิว้าบันนี่ดูสิมันต้องกระโดดชนหลายรอบมากเลยนะเหล็กไม่พัง
เหล็กไม่พังเย
ว้าวโอ้ตกใจตกใจ
่ โว ไม่มีทางที่แกจะจัดการฉันได้หรอกเจ้าชายเกิลผู้คุม
ใช
ย่านี่แน
่ ค่ะ
บัดนี้จะยิงเลยว้าว
โอ้
ว้าว
ฉันว่าถึงเวลาที่เราจะจัดการมันได้แล้วแหละเพราะมีบ้านแข็งแรงของฉันอยู่ตรงนี้แล
เผด็จศึก จ้ริงด้วยเผด็จศึกเลยชายเกิลยิงมันบะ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 
ว เออโอ้ บันนี่มันมีมาเพิ่มแล้วล่ะ
ว้าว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 บัดนี้เกือบหล่นจากก็ดูสิ
เฮ้ยบันนี่
เอ้ย
เฮ้ยเกือบไปแล้วไง
มั นตีราวบันไดพังเลยเมื่อกี้นะโอ้สองตัวช่วยกัน้ขันแข็งขยันขยันขยันขันแข็งจริงๆเลย
โอ โอ้เอาฉันก็ยิงไปไหนนี่
ไม่เป็นไร บัดนี้จะยิงมันยา
โอ้
ว้าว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 
โอ้ยบันนี่ในเมื่อมันมีสองเราก็มีสองเหมือนกันเพราะฉะนั้นฉันว่าเราน่าจะจัดการมันได้สบายสบาย
ชายเกิลเธอยิงอะไรไปนะเมื่อกี้
<laughs> ฉันยิง RPG แต่ฉันยิงไม่โดนน่ะตอนนี้กำแพงของฉันมันกำลังจะไปหมดแล้วแต่ว่ามันก็ยังกระโดดมาไม่ถึงเราอยู่ดีน่ะ
ว้าว เฮ้เฮ้จริงด้วยตึกนี้ยอดเยี่ยมมากเลยชายเกิลบันนี่ให้ผ่าน
ใช้ก็ให้10ไปเลย
เย้เย้เย้รอบนี้บันนี่สร้างบ้านสไตล์ modern และชายเกิลมันเหมือนออฟฟิศ home office ไปในตัวเลย
ว้าวมีที่จอดรถด้วยน่ะแถม
ใช่แล้วมีที่จอดรถมีลิฟต์ด้วย
เออเออ โอ้
โอ
เออ้บันนี่
กดรหัสผิด
จ้าเข้าได้แล้วว่าแต่เธอกดรหัส
เย้เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
เธอกดรหัสอะไรหรอฉันบอกฉันด้วยได้เปล่า
ไม่ได้นะชายเกิลมันเป็นความปลอดภัยขั้นสูงสุดของบ้านของบันนี่นี่เองคราวนี้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวแล้วว่าเจ้าสัตว์ประหลาดที่เป็นชายเกิลผู้คุมเข้ามาเนี่ยมันจะรู้รหัสเรามีมาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุดแถมตรงนี้ยังมีคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ยเราสามารถมองดูเป็นกล้องวงจรปิดได้ด้วยแต่ว่าเธอจะไม่เห็นมันนะ
โอ้จริงด้วยน่ะฉันเห็นแค่หน้าต่างที่มองออกไปด้านนอก
ชายเกิลบันนี่เป็นผู้จัดการร้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้
<laughs> อันนี้เธอเป็นผู้จัดการร้านหรือว่าเป็นพนักงานต้อนรับแน่เลยใช่ไหมเธอต้องเป็นพนักงานต้อนรับไม่ใช่ผู้จัดการเพราะผู้จัดการเขาจะไม่มานั่งตรงนี้
ผู้จัดการนั่งตรงไหนอะชายเกิล
ผู้จัดการจะนั่งในห้องออฟฟิศส่วนตัว
ว่าแต่ปุ่มนี้ทำไมกดไม่ได้นะโอ้ยกดได้แล้วบันนี่ไปชั้น2ดีกว่าไม่รอแล้ว
เอ๊ะ อ้าว
เย้ในที่สุดเราก็ถึงชั้น2เป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ไม่มีใครรู้หรอกว่าชั้น2อยู่ตรงไหน
วันนี้เธอไปชั้นสองด้วยลิฟต์ที่เบอร์สองเหรอ
ถูกต้องชายเกิลเธอตามมันเลยกดปุ่มเร็วง่าขึ้นลิฟต์มาชั้น2เลย
โอ
โว้เป็นไงบ้านบันนี่ไฮเทคไฮโซเปล่าแฮ
้ โว้
่
เฮ้ยตกกระจายหมด
นี่คือห้องประชุมของประธานบันนี่นะนี่มีเก้าอี้2ตัว
ว้าวชายก็จะเป็นประธานได้เหมือนกันนะสิ
จริงๆแล้วฉันคือประธานบริษัท จริงๆแล้วฉันคือประธานบริษัท
ไม่ใช่กระต่ายน้อยตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่กระต่ายน้อยธรรมดาฉันคือประธานบริษัทชายเกิลว้าวเอ๊ะ
<laughs> ว่าแต่เธอคือประธานบริษัทอะไรเหรอ
ฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแฮะ ประธานบริษัทบันนี่คอร์ปอเรชั่นแอนด์แฮปปี้นิวเยียร์
<laughs> ว่าแต่เมื่อกี้เธอได้ยินเสียงอะไรเหรอ
เสียงก็แก๊กก็แก๊กอยู่ข้างนอกชายเกิลไหนลองดูกล้องวงจรปิดดูซิ มันก็ยังเหมือนเดิมนะไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
เอะ ตรงนี้เราก็มาสอดส่องดูได้ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นาบันนี่
ใช่ใช่โอ้ยฉันว่าเราไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมันไม่รู้หรอกเจ้าผู้คุมนะว่าเราอยู่ในตึกนี้ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นไหม
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละเธอน่าจะคิดมากไปเองเลยฟังเสียง
ใช่ใช่ฉันเข้าบ้านก่อนดีกว่า
อะไรเป็นเสียง
อาจจะคิดเยอะไปนิดนึงเอ๊ะ
นั่น ว้า
ว้ายฉันไม่ได้คิดเยอะแล้วชายเกิลว่าวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนว้าย
โอ้ มันมาจริงๆแหละ
มันมาจริงด้วยชายเกิลบันนี่ต้องวิ่งหนีให้สุดชีวิตก่อนโอ้
เออ
บ้านบันนี่จะพังชายเกิลอยู่ไหนชายเกิลอยู่ไหน
ฉันก็อยู่หน้าบ้านน่ะบันนี่เธอพาฉันไปด้วย
ชายเกิลอยู่หน้าบ้านชายเกิลอยู่หน้าบ้านชายเกิลอยู่หน้าบ้าน นี่หน้าบ้านนะโว้ยทำไมมันมีสองตัวน่ะฉันเห็นชายเกิลแล้วชายเกิลเดี๋ยวบันนี่จะพาชายเกิลไปบันนี่พาชายเกิลไปวิ่ง
บันนี่ระวัง บันนี่เธอระวังระวังระวัง
วิ่ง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 บันนี่กำลังวิ่งอยู่หนีอยู่หนีอยู่หนีอยู่
ว้าว
ไม่รอดนะ
ไม่รอดบ้านไฮเทคแค่ไหนก็ไม่รอดอยู่ดีนะ
พังหมดเลย เย้ชายเกิลบ้านหลังสุดท้ายของเธอนี่สุดยอดมากเลยมันเป็นปราสาทชั้นดีเลยนะฉันว่าเราไม่มีทางที่จะตกเป็นเหยื่อของเจ้าชายเกิลผู้คุมเป็นอีกแน่แท้แน่นอนเลยเชียว
เย้ ใช่แล้วอยู่ตรงนี้ฉันรู้สึกเหมือนฉันเป็นไลออนคิง
ฉันรู้สึกฉันเป็นพระราชา
ฮ่าสิเป็นยา
มันมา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 เย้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 
ไปไปไปลงลงลงลบลบลบ
เข้าข้างในเข้าข้างในเข้าข้างใน
ฮึบ
อุ้ยปราสาทนี้ต้องป้องกันเราได้แน่นอนเลย
ฮึบ ใช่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 
ว้าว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 
โอ้
ว้าวชายเกิลมันมาแล้วมันมาเธอเห็นมันไหม
ว้ายฉันก็หล่น ฉันหล่นฉันหล่น
โอ้ชายเกิลขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ว้ายว้าย
นั่นไง ชายเกิลเธอโดนโถส้วมทับตาย
โอ้บันนี่
เย้บันนี้ยังรอดอยู่โว้
ไม่
ฮาสิเป็นยาอาราบีชิบาบา
บันนี่ เธอไปบนมุมนี้เลยเธอไปอีกมุมหนึ่งที่สูงที่สุดน่ะ
มุมไหนมุมไหนอาราบันนี่พยายามอยู่อารามุมนี้เปล่า
ใช่ใช่ใช่
เย้บันนี่รอดนี่รอดชายเกิลเธอไม่รอดบันนี่ชนะแล้ววิ่งหนีดีกว่าว้าว
เออบันนี่บันนี่เธอมาพาฉันไปด้วยได้ไหม
ได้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 ชายเกิลอยู่ไหนชายเกิลอยู่ไหน
ฉันอยู่ในตัวตึกน่ะ
หาไม่เจอเลยนี่ฉันเจอเธอแล้ววิ่ง
ว้า
ว้า
ว เอา
ไม่น่ากลับมาช่วยเธอเลยชายเกิล
<laughs>